วิธีแก้เผ็ดป้าข้างบ้าน
แกแกถ่ายคลิปให้เราหน่อยดิ เออเออ
ไข่ยัดไส้เอาไส้ยัดไข่
ดูงี่เง่ามาก
หั่นหอมใหญ่ใส่มะเขือเทศ
พอเหอะ
แครอทอีก
เกลียดว่ะ ขอบคุณนะแก
บ้าหรือเปล่า
เออเออ ว่าไงลูก ป้าป้า ลูกป้านินทาป้า ฮะ ไม่มีทางลูกป้าเป็นเด็กดี ไหนลองเรียกลูกป้ามาคุยสิ ไหนลูกเมื่อกี้พูดถึงแม่ว่าอะไรจ๊ะ ดูงี่เง่ามาก นี่แกกล้า พอเหอะ เดี๋ยวเหอะกลับถึงบ้านมานะเกลียดว่ะ
Fifteen minutes later.
อ้าวแม่กลับมาแล้วเหรอ?